นมาจากเดอะมอลล์พู้นก็มีพี่น้องครับ ให้เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ คนเต็มเลย นี่แหละครับพี่น้องครับ สดๆ เลยเด้อ อยู่แถวเดอะมอลล์บางกะปิครับพี่น้อง เบิ่งผู้คนนี่ เขาย้านอาฟเตอร์ช็อกกันนี่แหละเนาะ ก็เลยมาอยู่กันที่นั่น บ่กล้าอยู่ในตึก ถ้าเจ้าหน้าที่เพิ่นยังบ่ให้เข้า เจ้าหน้าที่เพิ่นอาจจะยังบ่ให้เข้าก็ได้เนาะครับ เต้งคิดว่าเต้งเป็นลมแล้วครับพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิเป็นลมบ่ อยู่ๆ ก็สิวูบๆ วะ อันนี้ภาพสดๆ สดๆ เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ที่บางกะปิเนาะ เบิ่งผู้คนเด้อ ผู้คนหนีกัน ลูกเด็กเด็กแดงพากันออกมาอยู่เนาะ โอ้ คนลงมาจากตึก พี่น้องเอ้ย มาอยู่นี่หมดเลย เหมือนที่เห็นนี่แหละ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนเด้อครับเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สดๆ อยู่เขตบางกะปิเนาะ เมื่อกี้เห็นตึกสูงๆ อะ โยดเยดโยดเยดเลย น้ำไหลฟุฟะฟุฟะเลย เป็นครั้งแรกคือกันเนาะที่ได้เห็น ที่ได้รับรู้พี่น้อง อันนี้สดๆ เด้อ อยู่เขตบางกะปิ สวัสดีคนที่เข้ามาเบิ่งนำเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นคงบ่อยากให้เข้าไปในตึก ว่าย้านมีอาฟเตอร์ช็อกมาอีกบ่ ก็ถามเบิ่งเอากันเนาะ ทั้งพี่น้องเป็นจั่งใดแหน่ สดๆ กัน สดๆ กันเลยเนี่ย สดๆ สดๆ เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้อยู่ที่บางกะปินะพี่น้องเนาะ อยู่บางกะปินะครับพี่น้องเด้อ บางกะปิ เมื่อกี้นี่เห็นตึกนั่นโยนเยนอยู่ น้ำมันนะ น้ำมันกระเด็นฟุบฟับฟุบฟับ โอ้ คิดในใจว่า ทีแรกว่าตัวเองสิเป็นลม โอ้ ข้างนอก ทั้งห้าง ทั้งอันนี้เพิ่นคงบ่อยากให้คนเข้าไปข้างในเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าย้านมีอาฟเตอร์ช็อกอีกสักตามมาบ่เนาะ เพราะว่าทางนี้เพิ่นบ่ได้เตรียมพร้อมเหมือนที่อยู่ญี่ปุ่น อยู่ประเทศเขาที่เกิดบ่อยๆ เนาะ นี่ลูกเด็กแดงพี่น้อง เหมือนที่เห็นนี่แหละ ทางบ้านพี่น้องหรือว่าต่างจังหวัดเป็นคือกันบ่ครับ หนัก ผู้คนนี่ลงมาจากห้าง มาจากตึกคอนโดกันหมดเลยพี่น้องเด้อ มาอยู่เต็มกันหมดเลยนี่ เพราะว่ามันก็หยุดแล้วล่ะ จ๊ะ สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ